สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2565 นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ ผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ในเดือนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านโหราศาสตร์สากล และทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาและราศีพิจิกทางด้านโหราศาสตร์สากลนั้น ดาวยูเรนัสนะคะกำลังเดินอยู่ในเรือนที่ 7 นะ และกำลังจะเดินถอยหลังในวันที่ 25 สิงหาคมนี้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า ในทุกๆปีดาวใหญ่ๆ บนท้องฟ้าจักรวาลนี้ทั้งหมด 10 ดวงเนี่ยก็จะ เดินถอยหลังในช่วงกลางปีเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่การเดินทางถอยหลังของเขาเนี่ยมักจะนำพาเรื่องราวให้เรานะคะ กลับเข้าไปแก้ไขเรื่องราวในอดีต ในเรื่องที่ผิดพลาดในสิ่งที่ เราได้ทำเอาไว้ยังไม่เรียบร้อยยังไม่จบปัญหาเนี่ยให้ กลับมาแก้ไขและจบสิ้นลงหลังในช่วงเวลาที่เขาเดินถอยหลังนี้นะคะ และในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นดาวยูเรนัสซึ่งจะเป็นดวงสุดท้ายนะคะ ที่เดินถอยหลังในช่วงปีนี้เนาะเขาเดินถอยหลังในวันที่ 25 นี้นะคะ ก็ต้องส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทั้งหลายนะ มีเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกับคนสนิทคนใกล้ชิดและคนในครอบครัวเนี่ยย้อนกลับเข้ามาให้แก้ไขอีก หรือวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้วางแผนแก้ไขจัดระบบระเบียบเรื่องราวต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นนะ พร้อมทั้งปล่อยวางเรื่องราวในอดีตออกไป จากชีวิตของคุณนะคะ ดาวอาทิตย์นะเข้าสู่เดือน 11 นะคะทำให้คุณเนี่ย มีเรื่องราวได้ออกมาพบปะเพื่อนฝูง วงสังคมบ่อยกว่าปกตินะคะ ระวังนะ ในเรื่องการลงทุนหรือรวมหุ้นส่วนกับใครนะคะ ก็มีโอกาสที่จะโดนหลอกโดนโกงได้ในช่วงนี้นะ ก็ให้ขอให้ระมัดระวังนะคะ ศึกษาเรื่องที่จะลงทุนให้ดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย บางทีเนี่ยมันจะต้องไปหยิบยืมคนอื่นมาหรือเปล่านะคะ หรือเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้นะคะมันจะมีดาวอังคารเนี่ยจรเข้าไปในเดือน 6 นะ ก็จะเป็นดาวที่สามารถนะคะ ทำให้เกิดเรื่องราวลุกลามบานปลายนะ จากปัญหาที่อยู่ดีๆก็ไม่เคยกระทบกระทั่งกันมา ก็จะมากระทบกระทั่งกันในครั้งนี้นะคะ ขึ้นมาได้เนาะ แต่ถ้าหากคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ พลังงานของดาวดวงนี้นะคะ โดยการ ให้ไปไหว้วานวางแผนแก้ไขปัญหาเรื่องราวของ เงินของผู้อื่นนะคะหรือบริหารจัดการให้เขาเนี่ยมันก็จะช่วยลดความแรงลงไปได้เนาะแต่ทางที่ดีก็หลีกเลี่ยงดีกว่าเพราะเรื่องเงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทางด้าน ไพ่ทาโร่นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกบ้างนะในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะค่อนข้างมีไพ่ใหญ่ที่ดีเข้ามา เยอะพอสมควรนะคะจาก10ใบก็อย่างน้อยก็มีมา3ใบนะคะใบแรกเป็น The Magician นะคะใบที่2เป็น Temperance นะคะและใบที่3เป็น The Sun นั่นเองนะบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะมีเรื่องราวให้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะในหลายๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงิน นะคะบางท่านก็ได้เดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลนะคะได้รับงานในสถานที่ที่ไกลออกไปได้รับข่าวดีต่างๆเข้ามานะไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกเป็น8ถ้วย นะ8ถ้วยนะคะ เดือนนี้เหมือนคุณกำลังเดินทางนะคะหลีกหนีเรื่องราวบางอย่างอยู่ไม่พอใจในจุดที่คุณกำลังมีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าให้ระมัดระวังเรื่องการเดินผิดที่ผิดทางนะโดนหลอกโดนโกงได้นะคะเพราะยังไงก็ยังมีไพ่2ดาบเข้ามาด้วยนะคะ10ดาบ เนี่ยถ้าคุณไม่ระมัดระวังนะคะคุณจะโดน ทำให้ เสียหายทางด้านการงานและการเงินได้แต่ถามว่าคุณรับมือได้ไหมบอกได้เลยว่าคุณรับมือได้นะคะคุณรับมือได้เพราะอะไรเพราะยังมีไพ่ Magician เข้ามานะมี Magician เข้ามามี The Sun เข้ามาไพ่ที่โชคดี ทั้งสองสำรับ ของ ไม่ใช่สองสำรับทั้งสำรับเนี่ยมีไพ่ที่โชคดีหลายๆใบนะคะแต่ ในนี้เนี่ยก็มีเป็น The Sun เป็นหนึ่งในไพ่ที่ดีที่สุดและ Magician ก็เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างที่ในเรื่องงานก็ต้องใช้การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างระบบระเบียบทั้งหลายอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีก็ตัดทอนทิ้งไปนะคะเปิดใจเรียนรู้ เรื่องราวต่างๆให้มากขึ้นเพราะยังไงนะคะมีหนึ่งไม้เท้ามาเนี่ย Eight of Wands นะคะใครที่ตกงานอยู่คุณจะได้งานในเดือนนี้นะคะ รายได้ต่างๆในเรื่องการค้าขายจะเข้ามามากขึ้นแต่ต้องหนึ่งในนั้นขยัน ลงสื่อประชาสัมพันธ์บ่อยๆนะคะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เงินจ่ายนะแต่เป็นการโชว์ผลงานของคุณนะคะโชว์สินค้าของคุณโดยการที่ ดียังไงแบบไหนชักชวนให้เขาเข้ามานะคะสิ่งหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังในเดือนนี้คือความใจร้อนไม่รอบคอบ ไม่หนักแน่นมั่นคงนะคะทำอะไรเร็วๆปุบปับนะเพราะยังไงเป็น อัศวินดาบมานะคะทำทุกอย่างเร็วๆรีบๆนะมันก็จะทำให้คุณ ทำอะไรผิดพลาดและบาดเจ็บได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆใจเย็นๆวางแผนให้ดีในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพิจิกไม่มีไพ่ธาตุดินเข้ามาเลย นะพอไม่มีไพ่ธาตุดินเข้ามาเลยนะคะก็ทำให้ คุณนะจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าอยู่ดีๆคุณก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ไปเลยนะคะไม่มีแบบระบบระเบียบแบบแผน นะคิดจะทำทำเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องลำดับ ขั้นตอนตัวเองให้ดีมากๆนะเพราะมันเป็นไพ่ดาบมา3ใบเดือนนี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยนะคะและเป็นไพ่ดาบที่ค่อนข้างที่จะเจ็บตัวนะอันนึงเนี่ย2ดาบ ปิดตาปิดใจนะคะไม่ยอมรับฟังผู้คนอีกอันนึงเป็น10ดาบนะคะระวังเรื่องการแทงข้างหลังด้วยถึงได้บอกว่าให้ ควรมีนะคะเอกสารสัญญาอย่าเชื่อใจใครง่ายๆ นะคะก็จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถามว่ามีคนคอยสนับสนุนหนุนหลังคุณอยู่ไหมบอกได้เลยว่ามีนะคะมีแค่คุณไม่ยอมรับความช่วยเหลือเขาหรือเปล่า คุณเข้าใจเขาผิดอยู่หรือเปล่า นะคะเนี่ย นะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณแต่คุณเลือกที่จะไม่รับฟังไม่สนใจเขา ไม่ดูไอเดียแนวโน้มเขาเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ตรงนี้ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีนะคะระวังเครื่องมืออุปกรณ์การทำงานเครื่องมือสื่อสารต่างๆเสียหายโดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ นะโทรศัพท์มือถือ นะคะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการเจรจาติดต่อต่างๆควรมีเครื่องสำรองเอาไว้จะดีที่สุด นะ ทั้งยังมีไพ่ไม้เท้ามา2ใบนะคะและมีไพ่ถ้วยมา2ใบอย่างที่บอกว่าขาดธาตุดินดังนั้นแล้วก็ต้องทำอะไรอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง หนักแน่นมั่นคงนะคะมีไอเดียการมุ่งมั่นตั้งใจทำดีแล้วกล้าที่จะลุยไหมคุณยังไม่พร้อมที่เท่าไหร่แต่ไพ่บอกว่าให้คุณควรที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีตนะเหมือนที่จะ พลังงานดาวก็บอกเอาไว้นะคะว่าให้ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตแล้วก็ มุ่งหน้าออกมาเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆนะคะทิ้งเรื่องราวเก่าๆไว้หลังกำแพงและทุกๆอย่างเนี่ย จะดีขึ้นเลิกคิดวนไปวนมาในทุกๆเรื่องได้แล้วนะคะการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะต้อง ใช้หลักการบริหารจัดการให้ชัดเจนหน่อยนะคะ ค่อยๆลิสต์รายการมานะว่าคุณควรที่จะแก้ไขเรื่องราวอะไรอย่างไหนนะคะเพราะว่าถามว่าหนี้สินปัญหาการเงินที่คุณกำลังเจออยู่จะจบลงได้ไหมถ้าคุณวางแผนระบบระเบียบให้ดีๆนะคะกล้าเจรจาต่อรองบอกเลยว่าโอกาสการงานของคุณเข้ามาการเงินก็ต้องเข้ามาด้วยแต่คุณสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะว่าคุณจะเริ่มต้นปิดยอดไหนก่อนอย่างไรจัดการเสียค่าแบบไหน อันไหนที่เสียแล้วคุ้มกว่าอันไหนที่เสียแล้วยังไม่คุ้มนะคะเข้าไปติดต่อเจรจาต่อรองให้ดีมีหลักฐานไปพูดคุยให้ชัดเจน แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านเกี่ยวกับเจ้าหนี้ตรงนี้ไปได้โดยสมบูรณ์ นะคะ อย่าหนีหนี้นะ อย่าหนีอย่าหลบหนีหนีหาย อย่าไม่บอกเจ้าหนี้ของคุณ เพราะไม่งั้นแล้วถ้าเกิดเขาไปฟ้องศาลขึ้นลงขึ้นศาลกันขึ้นมาเนี่ย คุณจะ เสียเปรียบได้นะคะ คิดร่วมหุ้นอย่างที่บอกนะ ไม่เหมาะที่จะทำร่วมหุ้นส่วนกันในตอนนี้นะคะ ถ้าคุณคิดที่จะลงมือทำหุ้นส่วนด้วยกันจริงๆ อย่านั่งอยู่เฉยๆนะ ต้องลงไปดูด้วยนะคะ ว่าเขาบริหารจัดการยังไงนะ งานที่เกี่ยวข้องกับคำพูดการใช้ภาษานะคะ ทักษะความสามารถของคุณในการติดต่อเจรจาประสานงานเนี่ย จะช่วยสร้างรายได้เสริมให้คุณได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่อยๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปนะ เดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากกว่าเดิม แค่คุณต้องค่อยๆบริหารจัดการให้ดีเนาะ ซื้อแต่ที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ระบบเศรษฐกิจของประเทศก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยไม่เหมาะที่จะนำเงินของคุณไปลงทุนทำอะไร นอกจากเป็นการซื้อมาขายไป โดยที่คุณเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือเป็นคนวิ่งงานให้แบบนี้นะทำได้ งาน Messenger งานวิ่งแก๊ป ต่างๆ ที่เป็น Delivery คุณทำได้ดีกล้าตัดสินใจลงทุนเปลี่ยนแปลงทางการเงินและเริ่มลงทุนเรื่องราว เริ่มต้นตั้งต้นการเงินเรียนรู้ใหม่ เรื่องราวใหม่ๆ ก็จะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ยังไงก็เป็นงานที่จะต้องเดินทางไกลอยู่ดีนะ ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง adapt ได้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะมูนะ หรือเสริมดวงของตัวคุณนะคะ แนะนำให้1ไปไหว้พระพิฆเนศนะคะ หรือ 2ไหว้พระอาทิตย์ นะ ไหว้พระอาทิตย์นะคะ ตามราศีต่างๆเนาะ ก็จะช่วยให้แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ในห้องครัว นะ จัดระเบียบให้ดี อะไรที่เสียที่พังนะคะ ก็แก้ไขซ่อมแซมให้ ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเนาะ อะไรกลางบ้านนะคะ ถ้ามีน้ำรั่วน้ำซึมหรือไฟไม่สว่างหลอดไฟเสียก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ดีแล้วเปิดไฟให้สว่าง เวลาอยู่ที่บ้านนะคะ เปิดให้ลมโฟนะ จะช่วยให้สร้างพลังงานดีๆเข้ามาให้คุณได้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับระบบรถนะ ก็ให้ระวังช่วงหลังรถนะคะ อาจจะโดนคนขับรถมาชนได้โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ต่อมานะ ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ สุขภาพนะ ก็ ให้เรามาระวังนะคะ อาการเจ็บปวดข้อปวดขาปวดเข่า แล้วก็โครงกระดูกต่างๆนะคะ ในร่างกายโดยเฉพาะในช่วงเกี่ยวกับช่วงล่างทั้งหลายเนี่ย ให้เรามาระวังให้ดี ระวังเกิดอุบัติเหตุขาหัก หกล้มจนถึงขั้นผ่าตัดขานะคะ เดินเหินก็ขอให้ระวังไม่ต้องรีบเดิน นะ ไม่ต้องรีบเดินดูทางด้วยนะคะ ไม่ใช่มัวแต่คิด จิ้มมือถือ นะขับรถใจร้อนเหม่อลอย ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้นะคะแนะนำให้ซื้อประกันอุบัติเหตุเก็บเอาไว้นะคะหรือท่านไหนนะที่ยังไม่เคยบริจาคเลือดหรือตรวจสุขภาพก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะก็จะช่วยเป็นการแก้เคล็ดให้เลือด ไหลหรือเกิดอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะท่านไหนที่ ยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับกระดูกต่างๆก็ไปเช็คให้ดี จะได้ช่วยได้เหมือนกันนะ ระบบสายตานะคะมีปัญหาเนาะความเครียด คิดเยอะคิดมากในเรื่องราวปัญหาต่างๆรุมเร้านะคะทำให้คุณ เกิดอาการนอนน้อยนะกินอาหาร ให้มีประโยชน์นอนน้อยในที่นี้ก็คือคุณนอนไม่หลับและพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะกินอาหารให้ครบ5หมู่นะอย่ามัวแต่กินขนมจุกจิกจุ๊บจิ๊บเยอะเกินไปหวานๆมันๆเดี๋ยวจะทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวกับความดัน เบาหวานต่างๆที่เป็นโรคเรื้อรังตามมาได้นะคะต่อมาในเรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้คุณยังปิดใจอยู่นะไม่สนใจที่จะ เปิดใจเรียนรู้กับใครนะคะเพราะ1คุณยังมีบาดแผลในเรื่องเก่าอยู่2คือคุณมีภาระหน้าที่การงานปัญหาหนี้สินต่างๆที่ จะต้องเข้าไปแก้ไข เยอะมากๆเนาะคุณก็เลยคิดว่าคุณควรที่จะตั้งตัวให้ได้ก่อน นะคะแล้วจะได้มีความสุขเนาะถามว่าคุณมีคนคุยไหมชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าคุณตั้งใจที่จะคุยคุณคุยแล้วคุณก็ยังเลือกไม่ได้ด้วย นะคะ ยังไม่เลือกคุณเก็บเอาไว้ทุกคนเลย นะ คุณเก็บเอาไว้ทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณไปที่ใหม่คุณก็เจอเพื่อนใหม่อีกคุณก็เจอคนใหม่อีกนะคะปัญหาคือบุตรบริวารและเด็กนะจะทำให้คุณ เสียความเป็นตัวเองได้นะคะในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ อ้อ ลืมบอกไปนิดนึงนะคะว่าในเดือนนี้โชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกนะ1มีผู้อุปถัมภ์นะคะ2เกิดจากความเปลี่ยนแปลงต่างๆการโยกย้ายไปทางที่อื่นๆนะคุณจะได้รับ เรื่องงานจะมากกว่านะคะจะเป็นงานที่มาจากต่างประเทศจากทางสื่อออนไลน์ดูให้ดีๆ นะเพราะงานนี้จะเป็นงานที่ดีและมั่นคงพาคุณต่อไปได้ในอนาคต นะคะ ต่อมาในเรื่องคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกก็บอกได้ว่า ยังมีการกักกักกันอยู่นะความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็เลยยังไม่สามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็มีอารมณ์ที่เบื่อคุณก็อยากจะเปลี่ยนแปลงนะชาวลัคนาราศีพิจิกคุณก็เลยไม่ได้ยุ่งอะไรกับคนคนนี้มากคุยคุยมามาหายหาย เผลอๆคุณนี่แหละเดินหนีออกมาเองเพราะว่าคุณมีเรื่องที่จะตั้งใจทำมีเป้าหมายใหม่ที่จะลงมือทำในชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยไม่ได้มีเวลามาใส่ใจคนคุยคนนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะในเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดบางอย่างที่จะ ทำให้เกิดอาการกระทบกระทั่งกับคนรักนะคะทำงานมากจนเกินไป นะ จนไม่มีเวลาให้คนรักหรือออกไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะทำให้เกิดมีมือที่3เข้ามาในชีวิตได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะคะหากท่านใดมีบุตรอยู่ในเดือนนี้ ให้เรามาระวังเรื่องอาการแทรกซ้อนทางด้านเกี่ยวกับครรภ์ไว้ด้วยนะคะแต่ท่านไหนที่คิดที่อยากจะตั้งครรภ์ในเดือนนี้ก็ดูแลสุขภาพให้ดีเพราะมีโอกาสที่เข้ามายังไงมีไพ่ The Sun เข้ามานะคะมีไพ่ The Sun เข้ามาเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีบุตรได้ด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การดูแลรักษาตัวคุณเอง นะสุขภาพของคุณห้ามเครียดนะ ยิ้มให้เยอะๆนะคะทำอารมณ์ให้ดีออกกำลังกายให้แข็งแรงแล้ว นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอทุกๆอย่างจะมีความพร้อมในร่างกายเพื่อที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ต่อไปได้ในอนาคต เพื่อที่จะรองรับการมีบุตรได้นะคะ อาจจะต้องบางท่านนะคะอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการเกี่ยวกับทำกิฟต์ นะหรือ ปรึกษาคลินิกผู้มีบุตรยากนะคะจะช่วยให้ได้รับ การตั้งครรภ์ได้อย่างที่ใจปรารถนาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทางด้าน ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการแนะนำและบอกอะไรชาวลัคนาราศีพิจิก ในเดือน กันยายนนี้กันบ้างนะคะ ใบแรกคือ Nettle yourself นะคะตอนนี้คุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวคุณเองออกไปอยู่หรือเปล่านะคะให้กลับมาเป็นตัวของคุณเองเป็นธรรมชาติในแบบที่ เป็นตัวคุณที่ไม่อึดอัดและสบายใจจะช่วยให้ทำเรื่องราวหลายๆอย่างที่คุณกำลังเผชิญอยู่ กลับมาเป็นสิ่งที่เรียบง่าย ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปได้ในอนาคตนะคะ ต่อมา you are see the situation accurately นะคะคุณมองเห็นอนาคตคุณรู้อยู่แล้วว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรในทุกๆเรื่องความสัมพันธ์นี้บางทีเซนส์ของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วจงเชื่อในสิ่งที่คุณคิดและคุณเห็น นะทุกอย่างบนพื้นฐานความเป็นจริง ปัจจุบันสำคัญกว่าอดีตนะคะการวางรากฐานในปัจจุบันจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจทำ ต่อไปในอนาคตได้นะและใบสุดท้ายก็คือ โยคะนะคะหมั่นเล่นโยคะนะและฝึกสมาธิ นะคะตั้งสติ อยู่ตลอดเวลานะคะจะช่วยให้คุณน่ะ เกิดปัญญาขึ้นมาได้ง่ายนะบางทีการที่อยู่กับตัวเองในการที่จะพูดคุยรู้ความคิดรู้เท่าทันการกระทำของคุณในทุกๆอย่างเนี่ย จะช่วยให้คุณ ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงรับมือเรื่องราวต่างๆ ขึ้นมาได้อย่างเร็วมากขึ้น ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ และขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่าน ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตเนาะตั้งใจทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มีเรื่องราวที่ดี มีความศรัทธาที่ดี และมีความหวัง มีพลังงานบวกในตัวเอง เชื่อมั่นศรัทธา นับถือในสิ่งที่คุณกำลังทำ มั่นใจว่าคุณสามารถแก้ไขเรื่องราวดีๆ ขึ้นมาให้ เป็นปัจจุบันและกำหนดอนาคตที่ดีได้ด้วยตัวของคุณเอง อดีตแก้ไขไม่ได้ก็เรียนรู้มันให้ เอามาปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะเป็นความมั่นคงให้ทุนต่อไปในอนาคต อย่าจมอยู่กับอดีตจนขัดขวางความสำเร็จที่รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ